เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงครอบคลุมกว่า สิบหก จังหวัดทั่วประเทศไทย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันส่งผลให้หลายพื้นที่กลายเป็นทะเลน้ำขนาดใหญ่ ถนนหนทางถูกตัดขาดบ้านเรือนนับพันหลังถูกน้ำท่วมจนประชาชนต้องอพยพหนีขึ้นที่สูงขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในพื้นที่ห่างไกล พลเอกเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีของไทยได้ออกคำสั่งด่วน ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ให้ระดมกำลังเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนทันที โดยเน้นว่าทุกชีวิตต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ชนบทหรือเขตเมืองหลวง พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ปล่อยให้ประชาชนต้องเผชิญวิกฤตเพียงลำพัง รายงานเบื้องต้นจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบสอง รายสูญหายอีกหลายคน และมีผู้ได้รับผลกระทบมากกว่า แปดหมื่น ครัวเรือน โดยจังหวัดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดคือสุโขทัย พิษณุโลก และนครสวรรค์ ซึ่งระดับน้ำในแม่น้ำยม และแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้นจนทะลักเข้าท่วมพื้นที่ชุมชน นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเองในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเหนือไหลหลาก โดยมีชาวบ้านจำนวนมากออกมาต้อนรับและร้องขอความช่วยเหลือเรื่องอาหารและน้ำสะอาดรัฐบาลจึงสั่งการให้กองทัพภาคที่หนึ่งจัดตั้งศูนย์บรรเทาทุกข์ทันที ในขณะเดียวกันกระทรวงคมนาคมได้ประกาศปิดถนนสายหลากหลายเส้นทางที่ถูกน้ำท่วมสูงเกินหนึ่งเมตรเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางพร้อมส่งเครื่องจักรกลหนัก และเรือท้องแบนลงพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกในการขนส่งอาหารและสิ่งของจำเป็น สถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบหลายปีนักอุตุนิยมวิทยาชี้ว่าเกิดจากปรากฏการณ์พายุโซนร้อนที่พัดเข้าสู่ภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย ทำให้ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องและน้ำป่าไหลหลากรวดเร็วโดยไม่มีเวลาเตรียมตัว กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนภัยระดับสามให้ประชาชนในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักเพิ่มเติมในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าและขอให้ระวังดินถล่มตามแนวภูเขาโดยเฉพาะในจังหวัดเลยและเพชรบูรณ์ นายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลจะจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูพิเศษสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยให้ธนาคารของรัฐเข้ามาช่วยปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อซ่อมแซมบ้านเรือนและฟื้นฟูการเกษตรพร้อมสั่งให้หน่วยงานท้องถิ่นเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อจ่ายเงินเยียวยาโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้ยังมีการส่งทีมแพทย์อาสาและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่เพื่อดูแลผู้ป่วยติดเตียงเด็ก และผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางได้ขณะที่หน่วยแพทย์ทหารได้ตั้งโรงพยาบาลสนามชั่วคราวในหลายจังหวัด กองทัพไทยระดมกำลังทหารกว่า สามพัน นาย พร้อมเรือท้องแบนกว่า สองร้อย ลำ เพื่อช่วยขนย้ายผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่เสี่ยง ขณะเดียวกันยังจัดตั้งครัวสนามเพื่อแจกอาหารวันละกว่า ห้าหมื่น ชุด ให้แก่ชาวบ้านที่ยังไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้ สื่อมวลชนท้องถิ่นรายงานว่าชาวบ้านบางพื้นที่ต้องใช้เรือพายเข้าออกหมู่บ้านแทนรถยนต์และมีบางครอบครัวต้องอาศัยอยู่บนหลังคาบ้านเพื่อรอความช่วยเหลือเนื่องจากระดับน้ำสูงถึง สอง เมตร และยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงในเร็ววัน ด้านภาคเอกชนและประชาชนทั่วประเทศได้ร่วมกันบริจาคเงินและสิ่งของจำเป็นเช่นอาหารแห้งเสื้อผ้าและผ้าอนามัยเพื่อส่งไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนหลายองค์กรเอกชนยังเปิดช่องทางออนไลน์ให้ผู้คนสามารถร่วมบริจาคได้สะดวกขึ้น โฆษกรัฐบาลแถลงเพิ่มเติมว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งให้ทุกหน่วยงานเร่งฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานหลังน้ำลดโดยเฉพาะถนนโรงเรียนและสถานพยาบาลพร้อมย้ำว่ารัฐบาลจะนำประสบการณ์ครั้งนี้มาปรับปรุงระบบบริหารจัดการน้ำในอนาคต ขณะเดียวกันมีรายงานว่าน้ำท่วมครั้งนี้ได้ส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมอย่างหนัก โดยพื้นที่เพาะปลูกกว่า สามแสน ไร่จมอยู่ใต้น้ำทำให้เกษตรกรหลายหมื่นครอบครัวต้องเผชิญความสูญเสียครั้งใหญ่ ธนาคารแห่งประเทศไทยออกแถลงการณ์ว่าจะติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างใกล้ชิด เนื่องจากน้ำท่วมครั้งนี้อาจส่งผลต่ออัตราเงินเฟ้อ และราคาสินค้าพื้นฐาน โดยเฉพาะอาหารสดและผักที่ขาดตลาด ในโลกออนไลน์ แฮชแท็ก เซฟไทยแลนด์ กำลังติดเทรนด์ทวิตเตอร์โดยชาวเน็ตต่างร่วมส่งกำลังใจ และแชร์ข้อมูลการบริจาครวมถึงโพสต์วิดีโอเหตุการณ์น้ำท่วมจากหลายพื้นที่ทั่วประเทศ องค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น แสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ในประเทศไทย และพร้อมเสนอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหากรัฐบาลร้องขอ โดยเฉพาะในด้านอาหารและที่พักชั่วคราวสำหรับผู้ไร้บ้าน นายกรัฐมนตรีกล่าวทิ้งท้ายระหว่างการลงพื้นที่ว่า รัฐบาลจะอยู่กับประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติและจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พร้อมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันฝ่าฟันวิกฤตในครั้งนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมเตือนว่าเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้เป็นสัญญาณชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกประเทศไทยจำเป็นต้องเร่งวางแผนระยะยาวเพื่อจัดการน้ำและลดผลกระทบจากภัยพิบัติในอนาคต สถานการณ์น้ำท่วมยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิด โดยกรมอุตุเตือนว่าฝนอาจตกเพิ่มในช่วงสุดสัปดาห์หากไม่มีการระบายน้ำที่รวดเร็วอาจทำให้หลายจังหวัดในภาคกลางต้องเผชิญกับน้ำท่วมขยายวงกว้างมากขึ้นอีกครั้ง